คือเห็นแหละที่มีคนแบบว่าอ่าลองไปถามเรื่องน้องดีกว่าจะได้รู้ว่า เนี่ยแบบว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้แต่จะบอกว่า คือ คือมันไม่มีคนถามว่าจริงแต่ว่าขอพูดนิดนึงแล้วกันคือเราอ่ะก็จริงๆคือเราก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าค้างอะไรต่อกันนะคะทุกคนคือมันเป็นการที่เราแบบว่าจากกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแบบ อย่างวันก่อนคือแบบว่าก็เพิ่งมาน้องก่อนก็เจอน้องก็ยังคุยกับน้องปกติอะไรอย่างงี้อืม ใช่ แล้วก็ คิดว่าทุกคนก็น่าจะแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรแบบทฤษฎีมากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้แต่เข้าใจทุกคนนะคะเพราะว่าตอนที่ตอนที่เป็นแฟนคลับอะก็คิดเหมือนกันว่าเวลามันชอบเวลามีประกาศอะไรแบบนี้มาก็จะแบบ มันคือเรื่องอะไร <laughs> คือเข้าใจความรู้สึกทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านั้นอะเออก็เคยแบบว่าเคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนเหมือนกันว่ามันคือเรื่องอะไรเข้าใจว่าแบบนึกออกไหมแบบเวลามันมี
เออเป็นเหมือนกันนะ เป็นเป็นตลอดเวลายิ่งแค่
ใช่ไหมเวลามันมีประกาศอย่างเงี้ย
แค่มีประกาศแค่แบบในเฟซแบบขึ้นมาว่าแบบว่าพ้นสภาพว่าแบบอยากอยากมากเลยว่าแบบว่า
อืม อืม
อะไรวะ
ใช่ใช่มันจะเป็นความเข้าเข้าใจเพราะทุกคนเป็นคนไทยไงแบบทุกคนเราเป็นคนไทยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่าทุกคน <laughs> แต่พอเข้ามาอยู่ข้างในเราก็รู้สึกว่าเออบางบางอย่างอะการที่เราบอกแค่นั้นนะมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นการจากลาที่แบบว่าก็อยากให้ทุกคนจำได้ว่าเออรุ่นห้าแบบว่าเราก็เริ่มต้นกันมาด้วยแบบสิบสองคนมาโดยเสมออะไรอย่างงี้วันก่อนเจอน้องก็ยังคุยกับน้องอยู่ว่าแบบเออเดี๋ยวแบบพี่อ๋อขอบคุณค่ะ
โอ้ยดีเจ
แบบว่าเออพี่ก็เหมือนก็บอกน้องว่าเออเดี๋ยวพี่แบบว่าเหมือนก็เจอน้องแล้วก็แบบเออก่อนน้องแบบ เออพี่เดี๋ยวพี่เต้นแทนเดี๋ยวพี่จะเต้นแทนเพื่อนเพื่อนนานานะอะไรเงี้ยแล้วเราก็บอกว่าได้ขอบขอบคุณนะอะไรเงี้ยแบบพี่ก็แบบสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ใช่การจากลาที่แบบว่า เราจะแบบคือมันมันแบบยังไงแบบมันไม่ใช่การจากลาที่แบบว่าเราจะไม่เจอกันอีกเราจะแบบโอ้โหเจอกันนี่แบบ
กด
แบบเราไม่ได้จากกันแบบแย่ทุกคนเราจากกันได้แบบเราจากกันด้วยดีจริงๆนึกออกไหมแบบ ถ้าน้องแบบอยากให้เราช่วยเหลืออะไรเราก็พร้อมช่วยเหลือน้องเสมออะไรอย่างเงี้ยแบบบอกพี่ได้เลยพี่แบบยินดีมากอะไรอย่างงี้อืม อะไรอย่างงี้ฮะ อ๋อสั้นๆอย่าเราเยอะเดี๋ยวคนไปปั่นต่อ นั่นแหละทุกคน
แหละ
เข้าใจได้ฝากกอดน้องที่ได้ ฝากกอดน้องที่กอดน้องมาเสมอแหละทุกคน
ไม่รู้ชอบ
แต่จะมือชวนน้องคุยด้วยนะ
ไม่ได้ฟัง
<laughs> นั่นแหละทุกคนแล้วก็
รู้สึกมันเห็นอันนี้นิดนึง
เห็นหลายคนก็รู้สึกเหมือนไม่ไม่นี่กับที่แบบว่าพี่เชอร์อะไรอย่างงี้แต่ว่าจะบอกว่ารู้สึกโชคดีจริงๆที่เข้ามาในวงช่วงที่พี่เชอร์เป็น ชีไฮนิมนะคะ แล้วก็น้องก็เป็นคนเลือกเองที่อยากจะประกาศแกะด้วยแบบอยากจะประกาศแล้วก็ดีใจที่น้องมีแบบ มีพี่เชิญอยู่ข้างๆในวันนั้น
รู้สึกว่าถ้าเป็น
ตอนนี้ทุกอย่างโอเคใช่ไหมทุกอย่างโอเคมากครับ
เร็วมาก
อยากเข้า ใช่รู้เท่าที่ official ให้รู้ก็พอแล้ว ได้ยินแบบนี้หายห่วงแทนน้องแหละ
กูเขา
จับมือครั้งแรกเขามีให้ซ้อมไหมว่าต้องทำยังไงบ้าง ยังไม่มีเลยทุกคน ใช่ทุกคนก็ไปให้กำลังใจนานากันเยอะๆนะ แบบว่าทวิตถึงน้องอะไรอย่างงี้ก็ได้เพราะว่าน้องก็คิดว่าน้องน่าจะเห็นอยู่ตลอดหรือไปคอมเมนต์พวกโพสต์น้องส่งข้อความแบบทาง ดี เอ็ม ไปหาน้องอะไรเงี้ยน้องก็เห็นอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ จะกดน้องแทนทุกคนให้ อีอี